สวัสดีครับทุกคน อันยองครับ เนื่องจากราสเบอร์รี่ ข้างโรงงานสุกแล้ว แล้วทีนี้ตอนที่พาแพนด้าไปวิ่งบนเขานะครับ ผมสังเกตเห็นว่ามันมีต้นเบอร์รี่ป่าเยอะแยะเลย เดี๋ยววันนี้ ก็เลยคิดได้ว่าจะพาขึ้นเขาไปเก็บราสเบอร์รี่กัน เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับว่าจะเก็บได้เยอะหรือเปล่า หรือว่ามันจะสุกหรือเปล่า ครับ เดี๋ยวเจอกันบนเขาเลยครับ ครับ ตอนนี้ก็จอดจักรยานเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต้องล็อกไว้ก่อนเนาะ ก็เตรียมถุงมาเผื่อ จะได้เยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนี่ยมันจะมีเมื่อกี้สังเกตเห็นแล้วตอนจอดจักรยานเห็นแล้วครับ ต้นมันเนี่ยฮะ เรามาเจอแล้วจะเห็นไหมฮะเนี่ย อันนี้เป็นราสเบอร์รี่ป่านะครับ แดงเต็มต้นเลยเห็นไหมครับเนี่ย ดูดิสีสวยมากเลย เต็มไปเลย เต็มไปหมดเลยครับผม เนี่ย เนี่ย เยอะแยะเลยครับผม เนี่ย อันนี้เพิ่งเริ่มต้นนะครับ ยังไม่ได้ขึ้นไปตรงบนเขาตรงที่เจอ เนี่ยฮะลูกแดงแดง ลองชิมดู ขอชิมนิดนึง ว่าหวานไหม มันจะหวานอมเปรี้ยวนะครับ นู่นฮะ เต็มไปหมดเลย ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ฮะ นี่ แดงไปหมดเลย เดี๋ยว เก็บก่อนละกันครับ คือเรียกว่าไม่คิดว่ามันจะสุกเร็วขนาดนี้นะครับ ก็เลยเอา อ่า ไอ้กับอันนี้มันเป็น คล้ายๆที่เขาใส่มะเขือเทศครับบรรจุภัณฑ์ของมะเขือเทศ กล่องพลาสติกของมะเขือเทศ เลยลองหยิบมาก่อนเผื่อมันในป่ามันยังไม่สุก เนี่ย ผมก็ไม่รู้จะเก็บไปทำอะไรแหละ แต่เขาบอกว่าเอาไปทำแยม มีน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าเก็บไปทำแยมแต่ ผมจะเอาเก็บไป กินกับไอ้นั่นดีกว่าเนาะ โยเกิร์ต เริ่มสุกแล้ว นี่ครับ มันจะออกอมเปรี้ยวฮะ ราสเบอร์รี่ เก็บสดๆจากป่า ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ก็เลยต้องถ่ายแบบนี้ โอ้ร้อนจังเลย ไม่น่าออกมาตอนบ่ายสามเลย แดดเปรี้ยงเลยฮะเหงื่อท่วมแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ขึ้นไปนะครับบนเขาตรงนี้ตรงเพิ่งตรงที่จอดจักรยานก็คือตรง เอ่อทางขึ้น มีเยอะ ต้นมันจะมีหนามด้วย ต้นเบอร์รี่ป่า แล้วรสจะอมเปรี้ยว แต่ร้อนมากเลย เยอะแยะเลยครับผม ทำไงดีวะ ดูกันแบบนี้แล้วกันนะ <laughs> ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาฮะ นี่ครับเก็บได้เท่านี้แล้ว อุ้ยน้ำ เยอะแยะไปหมดเลย ลูกมันอาจจะไม่ใหญ่เท่าไอ้ราสเบอร์รี่สวนนะครับ ราสเบอร์รี่สวนจะใหญ่อยู่นี้แล้วก็หวานกว่านี้แต่ของ เอ่อ ราสเบอร์รี่ป่ามันจะ อมเปรี้ยวซะส่วนใหญ่แล้วก็จะมีเม็ด อันนี้เดินเข้ามาในป่าแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเจอไหม เหมือนเคยเห็นอยู่แถวนี้แวบๆว่ามันมีต้นมันอยู่ แต่ยังไม่เห็นเลยขนาดเดินเข้ามาลึกละ มัน ป่า ป่าในเกาหลี ได้ ได้แล้วเมื่อกี้เก็บตรงเมื่อกี้ตรงทางขึ้นมาเมื่อกี้อะ ทางขึ้นเขา ไปไปเดินไป เข้าไปข้างในเรื่อยๆ ป่าเขามันจะเป็นแบบ มันจะไม่รกเหมือนบ้านเราครับส่วนมากมันจะเป็นต้นเกาลัดเนี่ยฮะต้นเกาลัด ต้นเกาลัดต้นเบลอเลยข้างล่างก็จะมีแต่หนาม ทำไมไม่มีเนาะเมื่อกี้ทำไมมี ครับตอนนี้ก็เดินขึ้นมาได้สักพักแล้วนะครับ ทางขึ้นเขาทีนี้รถขึ้นได้แต่เขาจะทำ เออเราเจอแล้วครับผม อีกต้นหนึ่ง นี่เลย ราสเบอร์รี่ป่า เดี๋ยวขอตัวเก็บแป๊บนึงนะครับผม เดินขึ้นไปเรื่อยต้นราสเบอร์รี่ป่ามันก็จะปีเป็นจุดแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับตามทางทางไปเรื่อยแล้วก็ ค่อยๆแวะเก็บไปเรื่อย นะครับ วางก่อน ลูกแดงๆเต็มเลย แป๊บหนึ่งนะครับ นี่เลย โอ้รู้งี้เอาไอ้นั่นตะกร้าใหญ่มาดีกว่าเนาะนึกว่า เออมันยังไม่สุก เต็มเลยครับ ดูดิ ลูกอาจไม่ใหญ่เท่าของเบอร์เบอร์ราสเบอร์รี่สวนเนาะ ราสเบอร์รี่สวนมันจะลูกใหญ่เพราะว่ามันได้ปุ๋ยได้อะไรแต่อันนี้มันเป็นราสเบอร์รี่ป่า โอเค ได้เยอะ ได้เยอะเลยเนาะ เดินเก็บลายทางไปเรื่อยฮะ ถือว่าออกกำลังกายไปในตัวครับขึ้นเขามาด้วย เดี๋ยวขอเก็บตัวติดเก็บต่อนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะเก็บจิ้มให้ดู ผมเปรี้ยวฮะ จะไม่หวานมากเนาะ สดๆจากต้นเลย นี่ กินไปกินมาก็เพลิน <laughs> เดี๋ยวขอตัวเก็บก่อนนะครับ ถามว่าป่าในเกาหลีน่ากลัวไหม มันก็ไม่นะครับ นะฮะ มันจะเป็นป่าโล่งๆเนี้ย สองข้างทางมันจะเป็นต้นสนนะครับ มันจะไม่รกเหมือนป่าบ้านเรา และอีกอย่างหนึ่ง เราจะมีเพื่อนอยู่ เพื่อนคนเกาหลีอยู่ทั้งสองข้างทางเลย มันจะทำให้รู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว เราไม่ได้โดดเดี่ยว กลางป่า เดี๋ยวจะให้ดูว่า เอ่อ เพื่อนที่ พูดถึงเนี้ย เป็นยังไง ยุงเยอะนะครับ <laughs> ปกติแล้วถ้าต้นราสเบอร์รี่มันจะไม่เกิดอยู่ สูงขนาดนี้จ้ะ อ่า แล้วก็มันจะเกิดในที่รกๆกว่านี้หน่อย เดี๋ยวเราต้องเดินเข้า เดี๋ยวเราต้องเดินไปอีก นิดนึง เนาะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ ลงมาถึงตรงจุดที่เพื่อนอยู่แล้ว ไม่น่ากลัวครับ นี่เลย เนี่ยฮะ ถ้าขึ้นเขาตรงเกาหลีน่ะ เราจะเจอบ้าน บ้านที่เป็นบ้านลักษณะแบบเนี้ย สองข้างทางทุกที่เลยครับผม จะไม่น่ากลัวเท่าไหร่ นี่แหละครับ ที่ผมยังถึงบอกว่า เอ่อ มันไม่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเหงาหรือเราอยู่คนเดียว มันไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอก เนาะ เนี่ยเห็นไหมครับ มันเป็นที่พักผ่อน ของ เอ่อ คน คนสูงอายุของเกาหลีเขา เนี่ย มันจะมีสองข้างทางเลย ตลอด เอ่อ ตลอดที่เราเดินขึ้นเขา มันก็เลยทำให้เรารู้สึก เออ โอเค มีเพื่อนอยู่เนาะ เนี่ย ลำพังมันก็เลยไม่น่ากลัว เดี๋ยวเราไปเก็บต่อกันดีกว่า เดี๋ยวละครับทุกคน อืม นี่ครับ เต็มไปหมดเลย นู่น สีแดงน่ากินจ้ะ เยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวขอตัวเก็บแป๊บนึงนะครับ ครับทุกคนตอนนี้กำลังจะกลับแล้ว อันนี้ผลงานของวันนี้เก็บได้เยอะพอสมควร พอดีอากาศมันร้อนมากนะครับ ร้อนอบอ้าวมากเลย ก็เลยจะขอตัวกลับ ก่อนแล้วกัน ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นติดตามชมตอนต่อไปนะครับผม วันนี้อันยองครับ บ๊ายบาย